ค่าเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพิ่งตั้งได้ประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีเท่านั้นนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการกันดีกว่าว่าตั้งไป ยี่สิบ กว่านาทีเนี่ยเราได้มาเท่าไหร่แล้วนะครับอ่า นี่นะครับผมอ่าการตั้งค่าของผมในวันนี้เนี่ยจะเป็นรูปแบบการเล่นเนี่ยจะเป็นล็อกโซนหนึ่งนะครับผมรูปแบบการเดินเงินเนี่ยจะเป็น Fibo อ่า step การเดินเงินเนี่ยตั้งไว้ที่สองร้อยนะครับผมกำหนดกำไรเป้าหมายเนี่ยผมตั้งไว้ที่ สองหมื่น นะครับผมขาดทุนเนี่ยไม่เกินหนึ่งรวมบอทเนี่ยไปได้สวยเลยนะครับผมอ่าภาพรวมแสดงรายได้เนี่ยกำลังขึ้นยาวเลยนะครับขึ้นไปเกือบสุดเลยนะตอนนี้อ่าถือว่าเอาหลุดเนี่ยเราสามารถที่จะหยุดได้นะครับผมแต่ว่าอ่าเราเช็คดูกราฟก่อนดีกว่าว่ามันน่าหยุดหรือเปล่าคำว่าหยุดเกมเนี่ยนะอ่าข้างๆคำว่าปิดบอทนะครับผมอ่าแล้วก็หยุดสามารถแล้วก็รอแบบเดี๋ยวมาห้านะครับผมถือว่า กลางๆไปได้อยู่นะครับผมไปได้อยู่นะอ่าเพราะว่ากำไรเราเนี่ยโอ้ยไม่ใช่พันหกสี่หมื่นบอทเนี่ยก็ยังไม่ถึงกับหวบนะครับผมอ่านี่จะเป็นประวัติก่อนที่จะจบไปนะครับผมนี่นะ อ่าก็แดงเยอะอยู่เหมือนกันนะครับผมแต่สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมวันนี้มาพบกับผมลงทุนDayนะครับผมอ่าวันนี้เนี่ยผมได้ตั้งค่าเอาไว้เรียบร้อยแล้วนะครับผมเพิ่งตั้งได้ประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีเท่านั้นนะครับผมอ่าเดี๋ยวเรามาดูผลประกอบการกันดีกว่าว่าตั้งไป ยี่สิบ กว่านาทีเนี่ยเราได้มาเท่าไหร่แล้วนะครับอ่า นี่นะครับผมอ่าการตั้งค่าของผมในวันนี้เนี่ยจะเป็นรูปแบบการเล่นเนี่ยจะเป็นล็อกโซนหนึ่งนะครับผมรูปแบบการเดินเงินเนี่ยจะเป็น Fibo อ่า step การเดินเงินเนี่ยตั้งไว้ที่สองร้อยนะครับผมกำหนดกำไรเป้าหมายเนี่ยผมตั้งไว้ที่ สองหมื่น นะครับผมขาดทุนเนี่ยไม่เกิน หนึ่งหมื่น นะครับอ่าส่วน AI ที่เลือกเล่นในวันนี้เนี่ยจะเป็น พี เอส เอส นะครับผมอ่านี่นะครับผมกำไรของเราที่ตั้งมาประมาณ ยี่สิบ กว่านาทีนะครับผมตอนนี้เนี่ยขึ้นมาที่ ห้าพันหกร้อย แล้วนะครับอ่าขึ้นมาแป๊บเดียวนะครับผมเยอะมากเลยนะอ่านี่จะเป็นประวัติการเล่นของผมนะครับผมที่เพิ่งตั้งไปนะอ่าก็จะมีแดงอยู่ประมาณสี่ไม้นะครับผมอีกหกไม้เนี่ยเป็นเขียวหมดเลยนะครับ อ่านี่นะครับผมอ่านี่ภาพรวมบอทเนี่ยไปได้สวยเลยนะครับผมอ่าภาพรวมแสดงรายได้เนี่ยกำลังขึ้นยาวเลยนะครับขึ้นไปเกือบสุดเลยนะตอนนี้อ่าถือว่าเอาเรื่องอยู่เหมือนกันนะครับนี่นะครับผมนี่นะอ่าตั้งค่าเนี่ยคร่าวๆก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับผมผมคิดว่าเนี่ยครบตามเป้าได้ไม่ยากแน่นอนนะถ้าดูจากตัวกราฟนะครับผม อ่ะงั้นเดี๋ยวเราเนี่ยจะปล่อยให้ตัวบอทเขาทำงานไปก่อนนะครับผมเดี๋ยวเป็นยังไงหรือได้ยังไงอะไรเท่าไหร่เนี่ยเดี๋ยวจะเอามาให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ หลังจากที่ปล่อยมาได้สักพักนึงเนี่ยตอนนี้เนี่ยกำไรของผมเนี่ยมาที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน แล้วนะครับผมถือว่าเกินครึ่งมาแล้วอ่าเกินครึ่งมาตั้งพันหนึ่งเลยนะครับผมถ้าเราจะหยุดเนี่ยเราสามารถที่จะหยุดได้นะครับผมแต่ว่าอ่ะเราเช็คดูกราฟก่อนดีกว่าว่ามันน่าหยุดหรือเปล่าอ่านี่นะครับผมภาพรวมบอทเนี่ยไปได้ยาวๆนะครับผมนี่ภาพรวมแสดงรายได้เนี่ยก็กำลังขึ้นเรื่อยๆนะครับผมตอนนี้ยังไม่ต้องหยุดครับอ่าเราไปต่อได้นะครับผมเราไปต่อได้ถ้ามันเริ่มร่วงเนี่ยเราค่อยหยุดนะครับผมอ่าถ้าเราจะหยุดเนี่ยมันก็อยู่ที่ปุ่มด้านขวาข้างล่างนะครับผมคำว่าหยุดเกมเนี่ยนะอ่าข้างๆคำว่าปิดบอทนะครับผม อ่าแล้วก็หยุดสามารถแล้วก็รอแบบว่าเหมือนตัวกราฟมันเริ่มขึ้นเนี่ยเราก็สามารถปล่อยต่อได้นะครับผมอ่าประวัติการเล่นของเราเนี่ยตอนนี้แดงมาห้าเขียวมาห้านะครับผมถือว่า กลางๆไปได้อยู่นะครับผมไปได้อยู่นะอ่าเพราะว่ากำไรเราเนี่ยก็ขึ้นมาเยอะละอ่านะครับผมนี่นะก็จะประมาณนี้นะครับผมอ่ะงั้นเดี๋ยวเราปล่อยให้ตัวบอทเขาทำงานกันต่อไปเลยละกันนะครับตอนนี้เนี่ยกำไรของเราเนี่ยมาที่ หนึ่งหมื่นห้าพัน แล้วนะครับผมขาดแค่ ห้าพัน เท่านั้นแล้วก็ครบตามเป้าแล้วเรียบร้อยนะครับ อีกแค่นิดเดียวเท่านั้นนะอ่านี่จะเป็นประวัตินะครับผมอ่าเดี๋ยวรอดูไม้ทบไม้นี้ก็อาจจะขึ้นไป พันหกร้อย ก็ได้นะครับผม โอ้ยไม่ใช่ พันหกร้อย สี่หมื่นหกพัน เออ อ่านี่นะครับผมนี่ตัวกราฟนะก็ยังพุ่งได้อยู่นะครับผมแต่ว่ามีลงนิดนึงที่เราโดนไปสี่ไม้เมื่อกี้นะครับผมแต่ก็ยังถือว่าได้อยู่นะครับผมถ้าโดยรวมนะถ้ามองภาพโดยรวมเนี่ย
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness.
ไปได้อยู่นะ
If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
อ่ะ ไม้ไม่ เป็นไรนะครับ อ่าแล้วค่อยเก็บไว้ใหม่นะครับผมเอาละครับ
I don't ever slow up, no I don't take shit.
ผมหลังจาก ที่เราปล่อยมาได้สักพักใหญ่ๆแล้วเนี่ยตอนนี้เนี่ยก็ครบตามเป้าแล้วเรียบร้อยนะครับ
I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
อ่าเราตั้งเป้าไว้ที่ สองหมื่นนะครับผมตอน นี้ก็ได้มาแล้ว ประมาณสองหมื่นเป๊ะๆเลย นะครับผม
Everything I do so instinctive and so passionate.
อ่านี่จะเป็นประวัติก่อนที่จะจบไปนะ
Every word I move so descriptive like an adjective.
ครับผมนี่นะ
I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it.
อ่าก็แดงเยอะ อยู่เหมือนกันนะ ครับผมแต่ว่าก็ครบตามเป้าได้นะครับผม อ่า ส่วนตัวภาพรวมเนี่ยก็ได้อยู่นะครับ
I got facts over facts over tracks, this and that.
อ่านี่นะ
Spitting slow, spitting fast, I could roast, I could gas.
ครบตามเป้าสองหมื่นเรียบร้อยนะคลิปนี้ก็เอาไว้
Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase all the past and the pettiness, a reflection of the emptiness.
ประมาณนี้ แล้วกันนะครับ ผมสวัสดีครับ
Hilarious, you think you're worth my time, you're delirious. Mysterious, because you hide behind a fake exterior. Inferior, you know I'll always be a bit superior.